สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้ ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลาถ้าคุณเปิดเจอ ถือว่าเป็นแรงดึงดูด การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมแบบกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงถึงใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นพลังงานและคำทำนายย่อมมีทั้งตรงและไม่ตรง ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ มาเริ่มเปิดไพ่ทางฝั่งของคุณก่อนเลยค่ะ พลังงานของคุณเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนนะคะ แล้วก็รักใครก็จะมีแต่ความจริงใจ ดูแลคนรักดี อะไรที่คุณช่วยได้ คุณก็จะทำอย่างเต็มที่ ถ้าคุณได้แต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกับใครแล้ว เขาคนนั้นคือคนที่โชคดี เพราะว่าไม่มีใครที่จะดีเท่ากับคุณอีกแล้ว พลังงานของไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีคือที่สุดแล้วอะค่ะ ไม่มีใครจะดี หรือว่าเพียบพร้อมเท่ากับ The Empress อีกแล้ว พลังงานนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ เป็นผู้ชายก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่เพียบพร้อมแล้วก็อ่อนโยนนะคะ เต็มไปด้วยความรักที่จริงใจและมั่นคงนั่นเอง ต่อมานะคะ ตัวคุณเนี่ยได้ทุ่มเท แล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์มาพอสมควรแล้ว คุณกำลังรอดูนะคะว่าความดีความเอาใจใส่ที่คุณได้ทำไว้กับเขาเนี่ยจะทำให้ความรักของคุณไปต่อได้มากน้อยเพียงใด เพราะว่าคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเขาเลยอะค่ะช่วงเนี้ย ทั้งๆที่คุณก็ทำดีกับเขามาโดยตลอด แต่คุณกลับรู้สึกว่าความดีของคุณไม่ได้เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่คุณจะได้รับจากทางฝั่งเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความชัดเจน ยังทำให้คุณรู้สึกสงสัยในความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่นั้น เขาอาจจะมีคนคุยอยู่หรือเปล่านะคะ บางครั้งคุณคิดเลยว่าเขาคนนี้อาจจะมีคนเข้ามาหาเขาก็ได้ ทำให้ความสัมพันธ์ดูวุ่นวายไปนะคะ แล้วก็คุณกำลังปล่อยวางในเรื่องของความรักลงมาเยอะแล้ว แล้วก็หันมาใส่ใจในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องเงิน ทำให้ตัวเองมีฐานะที่ดีขึ้น มีเงินมากขึ้น พลังงานของคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ บางคนก็อาจจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าอยู่ในระดับหัวหน้านะคะ มาต่ออีกใบหนึ่งนะ พลังงานของ The High Priestess หรืออาราชินีพระจันทร์นะคะ คุณยังคิดถึงเขาอยู่บ่อยๆอะค่ะ ยังมีความรู้สึกผูกพัน คุณมีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณ บางคนคบมานานแต่ว่าก็ไม่ออกตัว ไม่เปิดเผยเรื่องราวของคุณก็มี หลายครั้งคุณมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีคนคุยหรือคบซ้อน ทำให้ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ หรือว่าถ้าอ่านอีกแบบหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์ที่คุณ มี ยังไม่ชัดเจน คุณก็เลยเลือกที่จะไม่พูดเรื่องความรักให้กับใครๆฟัง ด้วยเป็นเพราะว่าภาพลักษณ์ที่คุณดูดีอะค่ะ เป็นทั้ง The Empress เป็นทั้ง เนี่ยค่ะราชาเหรียญนะคะ เป็นภาพลักษณ์ที่ดูน่าเชื่อถือดูดีนะคะของคุณในสายตาของคนที่มองคุณนะคะ คุณไม่อยากให้คนอื่นมาวิจารณ์ความสัมพันธ์ของคุณที่มีกับเขา ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณก็อาจจะรู้ว่าเขาไม่ได้ดูแลคุณดีพอหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญดีพอ แต่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ส่วนตัวและยังเป็นเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน คุณก็เลย รู้สึกว่าขอเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้แบบลับๆแบบเงียบๆดีกว่า ถ้าเกิดว่ามีอะไรเคลียร์ขึ้นมา คุณค่อยเปิดตัวนะคะ นี่ก็จะเป็นการอ่านอีกแบบหนึ่ง ทีนี้เรามาดู ทางฝั่งของเขากันบ้างนะคะ เขาอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นพลังงานของคนที่เพิ่งเริ่มมีฐานะ เริ่มมีเงินเพิ่ม เป็นคนที่ชอบหาเงิน ถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสที่จะทำเงินได้ เขาจะเลือกตรงนั้นก่อน เขามีความต่างจากคุณนะคะ คือพลังงานของคุณเป็นคนที่มีไปแล้ว มีไปก่อน นำเขาไปแล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นเหมือนกับระดับ ถ้าเป็นไพ่ก็คือคุณเป็นระดับราชินีหรือ เอ่อพระราชานะคะ ทางฝั่งเขาคือ เพิ่งจะเริ่มเก็บตังค์ เริ่มมีความมั่นคงนะคะ มีช่วงเวลาที่เขาห่างจากคุณไป เพราะเขามีโอกาสในเรื่องของการหาเงิน การสร้างรายได้ ในช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้มาดูแล หรือว่าโฟกัสในเรื่องของคุณนะคะ เขาเลือกที่จะไปคว้าโอกาสทางการเงินของเขานะคะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะจริงจังกับคุณไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดดูแล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ มีพลังงานของความว้าวุ่นความคิดถึงคุณด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทาง ลึกๆในใจเขาก็กังวลเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขารู้สึกว่าคุณดูดี คุณจะเอาเขาไหม ในลักษณะนี้นะคะ ในช่วงนี้เขากำลังแก้ไขปัญหาชีวิตของเขานะคะ แล้วก็เขาเป็นคนมีหลายๆเรื่องเข้ามาในชีวิตอะค่ะ และเขาจะต้องใช้ความเด็ดขาด แล้วก็ใช้เหมือนกับสมองในการที่จะค่อยๆเคลียร์ปัญหาชีวิตของเขาไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานนะคะ เงินทองหรือว่าเรื่องส่วนตัวใดๆที่เขามีอยู่ แล้วมันมีความคาราคาซังเกิดขึ้น ในไพ่จะเห็นว่าเป็นราชาดาบใช่ไหมคะ แต่มันมีอะไรไม่รู้รุงรังรายล้อมเข้าไปหมดเลยนะคะ ซึ่งเขาอยู่ในช่วงที่จะต้องจัดการเคลียร์ปัญหาชีวิตของเขาให้ได้ ที่จริงเขาก็ยังอยากที่จะปรับความเข้าใจอยากคุยกับคุณนะคะ เพราะเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณ เขารู้สึกสบายใจอะค่ะ เวลาที่ได้คุยกับคุณ จะมีการเตรียมการที่จะส่งข้อความหรือว่าทักทายหาคุณนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบในตอนต้นของทุกคลิปนะคะ ไม่ว่าไม่ได้เน้นในเรื่องของราศีนะคะ เน้นในเรื่องของการอ่านพลังงานตามหน้าไพ่ ถ้าให้ดูตามราศีพลังงานของเขาก็มีครบทุกราศีเลยค่ะ ก็ <laughs> ส่วนพลังงานของทางฝั่งคุณก็จะเป็นในธาตุดิน ธาตุลมนะคะ หนักจะไปทางธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุลม แต่รวมๆแล้วมันก็ยังเป็นราศีในแบบรวมอยู่ดีนะคะ ถ้าใครดูดวงบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องราศีก็ยังเป็นราศีในแนวรวม ดังนั้นการดู random ขอให้ดูด้วยความสบายใจนะคะ ไม่ต้องจริงจังมาก ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากมายนะคะ คุณคือคนที่กำหนดชีวิตของตัวคุณเอง อ่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ต่อเลยนะคะ ทางฝั่งเขาจริงๆแล้ว เขามีความผูกพันกับคุณ อย่างที่ เหมือนกับเป็นความผูกพันที่อบอุ่นนะ เนื่องจากพลังงานของคุณเป็น ราชินี The Empress นะคะ แล้วเป็นคนที่มีความอบอุ่น ถ้าเกิดอยู่ใกล้ก็จะมีความสบายใจ ทางเขาเนี่ยเขาก็รู้ได้นะคะว่าคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นใจดี แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงกับเขาอะแต่ตัวเขาเองเขารู้สึกว่า เขาเลือกที่จะ ตีตัวออกห่างหรือว่าถอยจากคุณนะคะ เนื่องจากเหตุผลอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาของเขาอะค่ะที่ยุ่งเหยิง หลายๆอย่างเข้ามารวมถึง ตัวเขาเองก็อาจจะ มี คนเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของเขาด้วยก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่าบางทีมันอาจจะดีกว่าถ้าเกิดเขาได้เดินหันหลังออกไป นะคะ แล้วเขาก็ไปเคลียร์ชีวิตของเขาเอง แล้วก็ไปอยู่แบบ อิสระอะค่ะ คืออยู่แบบไม่มีคุณทำอะไรตามใจไม่ต้องโทรบอกคุณไม่จำเป็นต้องรายงานนะคะ ไปใช้ชีวิตแบบ คนโสดแบบคนไม่มีพันธะ ทั้งๆที่ในใจของเขา เขาก็ยังมีความรู้สึกที่คิดถึงแล้วก็ ยังยังมีความรู้สึกที่รักคุณอยู่นะคะ คนคนนี้กำลังตัดสินใจในเรื่องของ ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับว่า เขากำลังคิดถึงอดีต หรือความสัมพันธ์ที่เขาได้เคยมีกับคุณนะคะ ว่าเขาได้ทำดีมากน้อยเพียงใด นะคะ คนคนนี้กำลังทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไงต่อไปดี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ กันนะคะว่า เขาคนนี้จะเอายังไงในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าทางฝั่งของคุณ คุณทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ คุณ ทำดีกับเขามา เพียงพอแล้วทุกๆอย่าง ช่วยเหลือสนับสนุนเคียงข้างเป็นกำลังใจรักเขา แต่คุณไม่รู้สึกถึงความชัดเจนในความสัมพันธ์เลย นะคะ ซึ่ง ทางตัวของเขาเองเหมือนกับคนที่ ถ้ามองอีกแบบนึงก็คือเขารู้สึกว่าคุณมีพร้อมมากกว่าเขา ดังนั้นเขาอยากที่จะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานให้ตัวเองมีอะไรบ้าง นะคะ ก็เลยเลือกที่จะห่างจากคุณไป แล้วก็ไปเคลียร์ ชีวิตของตัวเอง ให้มันลงตัว นะคะ โดยที่เขาก็ได้ไปเรียนรู้ไปลองใช้ชีวิต แบบโสดแบบตัวคนเดียว โดยที่ไม่ได้บอกอะไรคุณเลย ทำอะไรก็ตามสบายนะคะ คนคนนี้มีการคิดทบทวนในเรื่องราวของตัวเองนะคะ ขออภัยนะคะ เสียงน้องแมว ก็จะไม่ได้อ่านไพ่แบบเงียบสงบเหมือน ท่านอื่นๆนะคะ ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยเหมียวจะอ่านตามที่อ่านได้นะคะ โอเค เรามาดูกันว่า อันนี้มันหล่นมาก็เปิดเลย ว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ รู้สึกยังไง จะทำยังไงนะคะ เขายังมี ความรู้สึกที่ที่ยังรักคุณอยู่ ยังมีความรู้สึกว่าอยากจะคุย ยังอยากมี การติดต่อสื่อสาร ยังอยากมีความสัมพันธ์ นะคะ ยังไม่อยากที่จะเงียบหายจากคุณไป จะมีการพูดคุย เขาจะมีการติดต่อมาหาคุณแน่นอน ถ้าเกิดเขาเงียบไป จะมีการส่งข้อความโทรติดต่อมานะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองมันมีความย้อนแย้งในใจของเขาอะค่ะ คือใจหนึ่งก็อยากคุยกับคุณ แต่อีกใจหนึ่งก็ย้อนแย้งว่า หรือจะไม่คุยกับคุณดี เพราะว่าก็ห่างกันมาแล้ว ไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงกับเขา แต่อีกใจหนึ่งก็ยังมีความรู้สึก ที่คิดถึงคุณอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ มันมันย้อนแย้งกันนะคะ อยากติดต่อหาคุณ แต่อีกใจหนึ่ง เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าห่างกันมาแล้ว แล้วไม่อยากที่จะ ไปรื้อฟื้น หรืออยากให้คุณติดต่อเขามาเองมากกว่า อีกใจหนึ่งก็ยังคิดถึงยังมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ อยากที่จะ มาเริ่มต้น ความสัมพันธ์ใหม่ด้วย อยากที่จะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเขายังคิดหลายเรื่องนะคะว่าจะเอายังไงดี บางทีคิดไปคิดมาไม่ทำอะไรเลย ได้แต่คิดถึงว่าจะทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็อาจจะยังมีคนเข้ามาให้เขาได้ตัดสินใจอยู่ด้วย ก็ อาจจะ ดูดูดูอยู่ ก็คือเป็นความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะทำอะไรได้แต่คิดอะนะคะ มาดูทางฝั่งของคุณ มีความย้อนแย้งอยู่ในตัว มาดูทางฝั่งคุณใบนึงนะคะ คุณนิ่งแล้ว นะคะ คุณ เฉยๆแล้ว ค่อนไปทางเบื่อหน่าย เซ็งด้วยซ้ำกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะคุณรู้สึกว่าคุณคบเขามา นานแล้ว แล้วคุณก็ทำดีที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าไม่ขยาย คุณก็ อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของคุณดีกว่า ก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใคร ยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เป็นความรู้สึกที่เฉยๆ เฉยๆอยู่นะคะ มาดูทางฝั่งของเขานะคะ ว่าจะเอายังไง มาดูกันค่ะ เขายังไม่ปล่อยคุณไปไหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ยัง ยังสานต่อไป เขาจะไม่หยุดการติดต่อ จะไม่เลิกคุยกับคุณ ยังอยากเก็บคุณไว้ในใจ บางครั้งก็อาจจะมีการแอบ หึงหวงคุณด้วย แต่ก็ เหมือนกับคนที่ไม่ทำอะไร แต่ก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยให้คุณไปไหน นั่นเอง นั่นเป็นความรู้สึก ของเขา นะคะ ถ้าเกิดว่าถามเขาจะ take action ใดๆไหม มีค่ะ ดูจากไพ่แถวนี้ จะโทรมาหาคุณอยู่นะ จะมีการพูดคุยกับคุณอยู่ จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามานะคะ มีความคิดที่จะ ทำอะไรกับคุณบ้าง แต่ว่าหลักๆแล้วเขาก็ยังไม่ปล่อยไปไหน ความสัมพันธ์นี้ก็ยังมีต่อไปเนื่องจากว่าเขา ยังไม่ปล่อยคุณนะคะ ก็ยังยังสานความสัมพันธ์ โดยรวมๆแล้วก็คือ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยโทรศัพท์มาหาคุณ หรือไม่ค่อยติดต่อกับคุณนานๆที แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะตัดขาดไปเลย ก็จะมีการติดต่อมานะคะ ยังเหนียวแน่นในความสัมพันธ์นี้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวขออีกใบแล้วกันนะว่าถ้าจะ มาหวงความสัมพันธ์แบบนี้แล้ว จะเอายังไง เพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะ โอ้โห เขาได้แต่หึงหวงได้แต่ ได้แต่นิ่งอะค่ะ แล้วก็มานั่งเศร้าอยู่คนเดียว มานั่งกังวลอยู่คนเดียวนะคะ คนคนนี้อาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองบางอย่างก็ได้นะคะ ในความรู้สึกของเขาอ่ะอีกสักใบ อีกสักใบนะคะ หึงหวง หวงแหน คิดถึงกังวลกลุ้มใจ นะคะ แล้วก็มีอีโก้ในตัวเองด้วย ก็คือว่า เขาอยากจะติดต่อหาคุณแต่ว่า ยังมีฟอร์มอยู่อะค่ะ ก็คือสรุปว่า จะติดต่อมาหาคุณเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็ต้องรวบรวม ความกล้าแล้วก็ เหมือนให้เขาไป ให้เวลาเขาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะติดต่อคุณมาเอง แต่ที่นี้ก็แล้วแต่คุณแล้วนะคะ พลังงานของคุณคือค่อนข้างที่จะเฉยนะคะ แล้วก็เบื่อหน่ายนิดนึงกับกับตัวของฝั่งเขานะคะ ก็โอเค จบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้วันนี้ลงคลิปค่อนข้างเยอะเลย ขอบคุณมากนะคะที่มาดูคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ